สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุ้ยพานักร้องน้องใหม่มาแนะนำตัวกันจ้า น้องอายุเพิ่งได้สิบวันเองค่ะ ผู้หญิงผู้ชายนี่ดูยังไงไม่รู้ดูไม่เป็น น้องๆมีชื่ออะไรกันบ้างนะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า น้องงัวน้อยของเรา น้องตัวนี้ชื่อว่า น้องพารวยค่ะ โอ้ยเดินหาแม่กันใหญ่เลย
หยิบเข้ามาเลย
<laughs> พารวยเป็นน้องที่ออกมาตัวแรกเลยนะคะ น้องมีสองสี มีหนวดด้วยเบาๆ ใช่ไหมหนวดใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นอะ <laughs> น้องพารวย ตอนนี้น้องๆกำลังหาบ้านกันอยู่นะคะ ส่วนน้องตัวนี้ไผ่ออกเก่งจังเลย น้องชื่อ น้องมีตังค่ะ น้องมีตังตาแป๋วแล้ว น้องเป็นสามสีนะคะ สีขาว สีเทา แล้วก็มีสีส้มด้วย มาที่ตัวที่สามกันจ้า น้องชื่อน้อง ชื่อน้องมีทอง แง่ๆ เหมือนพ่อ เหมือนพ่อไหมนะ ทำไมตามีแค่นั้นน่ะ มันหิวนี่ น้องชื่อน้องมีทองค่ะ น้องมีสองสีเป็นสีส้มกับสีขาว เลยตั้งชื่อน้องว่าน้องมีทอง ตอนนี้น้องก็ยังไม่มีบ้านนะคะ อุ้ย และตัวล่าสุดตัวสุดท้ายของเรา เป็นตัวที่เหมือนพ่อที่สุดเลย ชื่อน้องมีเงินจ้า อุ้ยมีเงินจ๋า น้องมีเงินจะเป็นตัวสีขาวทั้งตัวนะคะ แล้วก็มีสีสีเทานิดหน่อยเหมือนพ่อเขามากเลย ไม่มีใครเหมือนพ่อเท่ามารวยอีกแล้ว อุ้ยไม่ใช่เท่า มีเงินอีกแล้วเนาะ มีเงินเนาะ โอ้ย ตอนนี้น้องๆกำลังจะหัดเดินกันนะคะ เพิ่งตาเพิ่งลืมตาได้สักสองวันเอง โอ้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 หาบ้านให้น้องๆกันจ้า ใครอยากได้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ